หากท่านอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาวิธีการทำหน้าปกของ Google Sites ที่สวยแบบนี้ และมีขนาดเท่าไหร่ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์พบกับแนนกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาทำหน้าปกของ Google Sites กันค่ะ ใน EP ที่แล้วนะคะ เราได้ทำหน้าปกของ Google Classroom กันไปแล้วนะคะ แนนจะนำไฟล์นะคะ ไฟล์เดิมเลยของเจ้า Google Classroom ที่เราทำในครั้งที่แล้วอะค่ะนำมาแก้ไขใหม่ให้ได้แบบในรูปที่ท่านอาจารย์กำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ สังเกตว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปก็จะเป็นเรื่องของสีค่ะ เพราะว่าใน Google Sites นะคะ เราจะต้องทำแบนเนอร์หรือหน้าปก cover เนี่ยให้มีขนาดที่ค่อนข้างโตนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น Google Classroom เราจะเห็นว่าด้านข้างเราต้องเว้นไว้ใช่ไหม แต่ Google Sites นี่ไม่ต้องนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เรายังคงใช้โปรแกรม PowerPoint เหมือนเดิมนะคะแนนขออนุญาต ปิดรูปนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัว PowerPoint นะคะ ตัวก่อนหน้านี้ก็คือที่เราทำ Google Classroom กันไปแล้วใน EP ที่แล้ว แนนจะเอาตัวนี้มาแก้ไขเลยค่ะ จะได้รวดเร็วมากขึ้น เพราะว่าวิธีการใช้เครื่องมือเนี่ยแนนได้พูดถึงไปบ้างค่อนข้างเยอะใน EP ที่แล้วแล้วนะคะ ถ้าท่านอาจารย์อยากจะได้ละเอียดต้องกลับไปดู EP ที่ 2 นั่นเองนะคะ โอเคมา รูปตัวอย่างต้นฉบับที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือรูปนี้ Google Sites เดี๋ยวเราจะลากลงมาในตัวนี้เลยนะคะ เพื่อจะเอามาใช้งานนะคะ เพื่อดูดสีหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราต้องทำการตั้งค่าขนาดของ Google Sites ก่อน ขนาดของ Google Sites นะคะ จะอยู่ที่ 13.33 นิ้วคูณ 3.641 ค่ะ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปที่เมนูที่ชื่อว่า Design ค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกไปที่ Slide Size ค่ะ แล้วก็เลือก Custom Slide Size เหมือนเดิมนะคะ เลือกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่าเริ่มต้นเนี่ยค่ะ เป็นค่าของ Google Classroom นั่นเองนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนค่านี้นะคะ ให้เป็นขนาดของ Google Sites ค่ะ ก็คือ 13.33 นิ้วนะคะ หน่วยเป็นนิ้วเนาะ คูณนะคะ 3.641 นั่นเองนะคะ 3.641 นิ้วนั่นเองนะคะ จากนั้นก็คลิกที่โอเคได้เลยนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะท่านอาจารย์ พอคลิกที่โอเคแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามี2 option ให้เราเลือก 2 ตัวเลือกเนี่ย ก็คือ maximize ก็คือ ทุกอย่างที่อยู่บน หน้าจอเราขณะนี้ค่ะ ของเก่าเราเนี่ย มันจะล้นออกมาด้วยตามรูปนี้นะ กับอีกตัวหนึ่ง ensure fit ตัวนี้นะคะ ก็คือจะย่อขนาด รูปเดิมที่อยู่บน background ของเราด้านหลังเนี่ยค่ะ งานทุกอย่างพวก object ต่างๆ พวกรูปภาพเนี่ย ให้พอดีกันกับขนาดใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้แนนแนะนำนะคะ ให้เลือกเป็น ensure fit นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างวัตถุทุกชิ้นที่อยู่บน PowerPoint เราเนี่ย บนพื้นที่ stage ทำงานเนี่ย มันหุบลงมาด้วย หรือมันลดขนาดให้มาพอดีกันกับขนาดใหม่ที่เราตั้งเข้าไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเลือกตัวนี้นะคะ ensure fit นะคะ ไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่าด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ คลิกไปเลย พอคลิกแล้วนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เราขยายขนาดขึ้น เพราะฉะนั้นวัตถุที่มันเคยอยู่ในนี้มันก็จะเล็กลงนะคะ เป็นปกติค่ะ แต่ถ้าเราคลิกตัวแรกเนี่ย ทุกอย่างก็จะดีดเด้งออกไปหมดเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ หน้าที่เรานะคะ สียังอยู่ทุกอย่าง ย้ายวัตถุพวกนี้ออกไปข้างนอกก่อนนะคะ เพื่อจะทำการจัดแล้วก็ปรับแต่งค่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตย้ายทุกอย่างออกไปก่อนเนาะ นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะย้ายง่ายๆ อาจารย์ต้องกด Shift นะคะ Shift ที่วัตถุค้างไว้แล้วก็ทำการกรุ๊ปค่ะ คลิกขวานะคะ เลือกกรุ๊ปก็ได้ หรือจะกด Ctrl G ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแนนขยับก่อนเนาะ ขยับอะไรที่ยังไม่ใช้ออกไปก่อนค่ะ เพื่อจะ ทำค่อยๆทำทีละ step คือทำจากข้างล่างสุด แล้วก็ไล่มาข้างหน้าสุดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวัตถุที่อยู่บน PowerPoint เนี่ยบน stage เนี่ย อะไรที่อยู่ข้างหลังสุดอะค่ะ ก็จะเพิ่มเป็นชิ้นแรกนะคะ จะเพิ่มเป็นชิ้นแรกนั่นเองเดี๋ยวแนนขยับ ตัวนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตขยับก่อน เอาไม้บรรทัดอันนี้ติดมาด้วยนะคะ บรรทัดติดมาด้วย ทีนี้ข้างหลังเนี่ยมันจะดูเล็กเนาะ เราก็สามารถที่จะขยายใหญ่ได้ค่ะ อะไรก็ตามที่มันดูเล็กเกินไปเนาะ ทั้งหมดนี่คือ ที่เป็นภาพนะคะ อยู่ด้านหลังเนี่ยแนนขอปรับให้เป็น 60 ประมาณ 60 แล้วก็จัดการกรุ๊ปพวกเขาก่อนนะคะ กรุ๊ปเพื่อจะยกเขาออกไปข้างนอกนั่นเองนะคะ นี่ เรียบร้อย ไม่หมดด้วยอ่ะ ขาดตรงไหนเนี่ยขาดอีก 2-3 ชิ้นเนาะ โอเค เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันค่ะ เรียบร้อยเราเตรียมละ พื้นหลังต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ หรือชุดสีเราที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะคะ วิธีการเปลี่ยนสี background นะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ สมมติตรงนี้หายไปปิดก่อนเนาะ เข้าไปที่เมนูดีไซน์นะคะ แล้วก็เลือก Format Background นะคะ จากนั้นก็จะได้เมนูนี้ขึ้นมา ทวนกันอีกครั้งค่ะ ใน Format Background หรือพื้นหลังเราเนี่ยเปลี่ยนสีลักษณะไหนได้บ้าง 1 นะคะ Solid Fill ก็คือ การเติมแบบสีเดียวทึบๆเลยนะคะ ก็คือเลือกสีเลย สีเดียวทึบๆ สีไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรืออันที่2ที่เป็น gradient fill นะคะ ก็คือการเลือกสีแบบไล่เฉดสีค่ะอาจารย์ ก็คือสีเหลืองสีส้มไล่เฉดสีไปนะคะ หรือ picture or texture นะคะ ก็คือเติมรูปภาพลงไป วิธีการใส่รูปภาพก็คือคลิกที่ insert แล้วอาจารย์ก็ไปค้นหารูปภาพจากเครื่องตัวเองได้เลยค่ะ ตรงนี้เรายังไม่ใช้เนอะ หรือ pattern นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นจุดๆ pattern ที่เขาทำมานะคะ โอเค เราจะใช้ solid fill กันค่ะ จากนั้นนะคะ สีเราจะไม่เลือกสีในนี้ เพราะเราจะดูดสีจาก eyedropper นะคะ เราก็คลิกที่ eyedropper แล้วเราก็เอาเจ้า eyedropper ที่เป็นรูปเนี่ยค่ะ หลอดจิ้มสีเนี่ยไปจิ้มที่สีที่ต้องการได้เลย จะสังเกตเห็นว่า background เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวขอขยับจุด point เรียบร้อย เราจะค่อยๆทำทีละส่วนนะคะ ส่วนแรกที่ต้องทำก็คือส่วนของหลังสุดเลยก็คือตัวนี้ค่ะ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปเหมือนกับ เหมือนลายน้ำเนาะ เหมือนลายน้ำที่เป็นรูปพวกหนังสือพวกอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าจะสามารถคลิกขวาแล้วก็เลือกกรุ๊ปเนี่ยและ ungroup เพื่อจะตกแต่งทีละชิ้นได้เนาะ มันมีกรุ๊ป2ชั้นนะคะ แนนขออนุญาต ungroup หมด โอเค จากนั้นก็ขยับขยายน้องเขาออกมาค่ะอาจารย์ จะย่อขยายยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ Google Classroom อะไซส์เขาจะเล็กกว่าเนาะ พอเรามาทำต่อเนี่ย ทุกอย่างก็จะดูเล็กไปหมดนะคะ ถ้าอาจารย์ก็ต้องมีการขยับขยายนะคะ อาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างก็แล้วแต่ค่ะ ให้ดูเป็นศิลปะ ในส่วนนี้แนนมักจะบอกเสมอว่า อาจารย์ดูเลยเลือกเลยแบบไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแนนนะคะ หรือว่าเฮ้ยตัวนี้อาจารย์มันดูรกไปหรือเปล่าคะ มันไม่มีรกค่ะอาจารย์ ทุกอย่างคือศิลปะนะคะ เพราะฉะนั้นจะรกจะอะไรยังไงก็ได้นะคะ หรือจะเพิ่มก็ได้อ่ะ เดี๋ยวแนนขออนุญาตเพิ่มด้วย EP นี้โอเค ที่ไปกด2อันเนาะย้ายมา เดี๋ยวมันจะมีบางอย่างที่มันจะต้องมาคลุมอยู่แล้วอะค่ะ ไม่เป็นไรหรอก มาบังเนาะอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้เสร็จแล้วแนนขออนุญาตกรุ๊ปน้องเขารวมกันเนาะ เพราะว่าเวลาควบคุมเขาจะได้ง่ายค่ะ กับกรุ๊ปเลยแล้วเวลาย้ายเขาไปไหนเนี่ยเขาจะได้ไปด้วยกันหมดเลยนะคะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะคะ step ที่2เราจะเอาข้อความลงมาเนาะ ข้อความนี้นะคะ ข้อความนี้นะคะก็จะเปลี่ยนสีตามนะคะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทีละชิ้นกัน เราจะย่อขยายก็ได้นะคะอาจารย์ ย่อขยาย เดี๋ยวเราค่อยไปขยายพวกข้อความเอา คลิกที่ Home นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปตัว A แล้วมีเหมือนลูกศรขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะ คลิกแล้วข้อความก็จะขยายตามเนาะ เพื่อให้ใหญ่ ด้านหลังนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ สังเกตเห็นว่าตอนนี้ ทุกอย่างเนี่ยมันไอเจ้าลายน้ำข้างหลังเนี่ยค่ะมันอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้กลายไปอยู่ข้างหลังสุดแทน เราจะต้องขยับเขาขึ้นมาข้างหน้าสุดค่ะ คลิกขวาแล้วก็เลือก bring to front ค่ะ เพื่อขยับให้เจ้าก้อนเมฆก้อนนี้มาอยู่ข้างหน้าสุดนะคะ แบบนี้สังเกตว่า ดินสอปากกาจะไปอยู่ข้างหลังแหละ นะคะ โอเค เปลี่ยนสีค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นสีส้มนะ คลิกนะคะ แล้วเลือก eyedropper แล้วไปเลือกสีส้มก็ได้สีส้มใช่เลย พื้นหลังตรงนี้นะคะ ไปที่ Shape Format นะคะ แล้วก็เลือก Shape Fill เนาะ แล้วก็ eyedropper ค่ะ แล้วเราก็เลือกดูว่าสีเป็นสีไหนแบบนี้ อุ้ยสีกลืนกันนะคะ เราจะต้องทำการทำให้มันโปร่งใส คลิกที่ตรง Shape Format ค่ะ เราจะมีถังสีนะ แล้วก็เลือก Transparency นะคะอุ้ยยิ่งจางใหญ่เลย เราต้องเลือกเฉดสีผิดแน่ๆเลยอะ background เราเหมือน background เราจะสีเข้มเข้มนะคะ ขออนุญาตลองดู background ใหม่ ก็ไม่อ่อนลงเลย อ๋อ เดี๋ยวเราปรับให้อ่อนได้นี่ค่ะ อ่อนนิดนึง ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ด้านหลังนี้เราอาจจะเอาเพิ่มก็ได้เนาะ เป็น 70 ยิ่งอ่อนใหญ่เลยนะคะ แต่เราชอบสีเข้มๆอ่ะ เราขออนุญาตปรับสีให้เข้มดีกว่า นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปรับตัวนี้ใหม่ ปรับสีก้อนเมฆใหม่ดีกว่า ก้อนเมฆนี่อาจจะให้บางหน่อย แล้วก็สีก้อนเมฆเปลี่ยน เราจะเอาเฉดสีใหม่นะคะ ที่ให้มันดู เข้มขึ้นมานิดนึง อันนี้เข้มไป ดูซิจุบสีอะไรได้อีก สีนี้ก็เป็นใกล้เคียงเนาะ ใกล้เคียงกับตัวอักษร สีนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น เหลืองเป๊ะๆอยู่ที่เราเลยเนาะอ่ะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวขอขยับขยายข้อความนิดนึงนะคะ ก็คลิกที่ข้อความเนาะ แล้วก็ไปที่ปุ่ม Home ค่ะ เมนูที่เป็นฟอนต์ทั้งหมดจะอยู่ที่ Home นะคะ แล้วเราก็มาที่ตัว A เล็กค่ะ เพื่อลดขนาดของตัวอักษร นะคะ นี่เหมือนกันเนาะ ก็จะมาที่ A เล็กตัวนี้เพื่อลดขนาดตัวอักษรแล้วก็ปรับค่ะ NB ตัวนี้ต้องเป็นสีเขียวนะคะ เราก็คลิกที่ตัว A ที่มีสีข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือก eyedropper แล้วก็ไปจุ๊บสีเขียวตรงนี้มานะคะ เราก็จะได้สีเขียวนะคะ แต่ก็ยังแอบสงสัยนะว่าทำไมหน้าสี ตรงนี้ มันถึงได้เหมือนกับสีตัวนั้นเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอาจจะลองเลือกเฉดสีใหม่ที่ More Color ก็ได้ค่ะอาจารย์ นะคะ คลิกให้โดนนะ เลือกเฉดสีใหม่ที่ More Color จากนั้นนะคะ เราก็ขยับน้องเขาก็ได้ค่ะ อยากได้ประมาณไหนนะคะ อยากได้สีโทนไหนแนนขอจุ๊บเหลืองก่อนได้ไหมอ่ะ เพราะว่าจะได้เลือกถูกแต่จริงๆมันก็ใกล้เคียงเนาะแบบนี้ก็ได้นะคะ เริ่มได้แล้วเมื่อกี้เราอาจจะจุบสีผิดไปโดนสีผิดไปโดน background นะคะโอเค ตัวนี้ข้างล่างตรงนี้บริเวณด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีป้ายมาบังอยู่แล้วเนาะ เราเอาป้ายลงมาป้ายไปอยู่ข้างหลังแบบนี้ค่ะทำยังไง คลิกขวาที่ป้ายหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็เลือก bring to front ค่ะเพื่อให้มาอยู่ข้างหน้าสุด เรียบร้อยนะคะขยายป้ายหน่อยนะคะเพราะว่าป้ายนี่เหมือนจะเล็กไปนิดนึง ข้อความนะคะขยับให้ใหญ่ขึ้น โอเค ทีนี้ค่ะ ระวังไปโดนข้างหลังเนาะมันจะขยับ คลิกที่ก้อนเมฆคลิกที่ป้ายแล้วขยับน้องลูกมาพร้อมกันนิดนึงโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเอาตัวอาจารย์แนนเนี่ยเข้ามาอาจารย์แนนดูเล็กไปเลยทันทีนะคะก็ขยายใหญ่นิดนึง ฟอนต์ปรับขนาดตัวโตขึ้น นะคะแล้วก็มีตาโลโก้ของพระจอมเกล้าเหมือนเดิมนะคะ ไว้เคียงตรงนี้นะคะโอเค สิ่งที่เรายังไม่มีก็คือตัวนี้ค่ะรูปภาพที่เราต้องไปหามานะคะทีนี้แนนหาไว้แล้วนะคะท่านอาจารย์ก็สามารถไปค้นหาตามเว็บไซต์ที่แนะนำใน EP ที่ 1 ได้เลยนะคะรูปอะไรก็ได้นะคะตอนนี้แนนเตรียมไว้แล้ว นะคะเดี๋ยวแนนจะใช้รูปภาพเลยนะคะ ก็คือรูปนี้นะคะซึ่งไม่ได้เหมือน 100% เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการปรับกันนะคะแนนก็ลากลงมาในเครื่องเลยนะคะลงมาในตัวที่เป็นโปรแกรม ซึ่งแนนต้องการเอาคำว่า back to school เนี่ยออกถ้าสังเกตเนาะ เอา back to school ออกนะคะ ขออนุญาตเลื่อนโลโก้ไปก่อนไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ย่อตัวนี้เดี๋ยวแนนจะตัดรูปนี้นะคะวิธีการตัดรูปนะคะให้ท่านอาจารย์นะคะดับเบิลคลิกนะคะแล้วจะได้เครื่องมือ Picture Format ขึ้นมาดับเบิลคลิกนะคะแล้วได้ Picture Format ขึ้นมาเลือกไปที่ crop ค่ะ เลือกไปที่ crop ท่านอาจารย์ก็สามารถที่จะลบนะคะคลิกที่ตรงจุดดำๆตรงนี้ค่ะสีตรงขีดดำๆเนาะ แล้วก็คลิกค้างไว้แล้วลากลงมาเพื่อตัดได้เลย แบบนี้นะคะหรือถ้าเกิดว่าเรากดตัดแล้วมันไม่เนียนนะคะเราก็สามารถใช้ได้อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเราจะ remove background ทิ้งค่ะ ตอนนี้ภาพมันไม่มี background อยู่แล้วเราจะ remove บางส่วนทิ้งอ่ะก็คลิกที่ remove background ได้เลยนะคะพอเราคลิกที่ remove background นะคะจะเห็นว่ามันจะมีสีชมพู ในส่วนที่เป็นสีชมพูเนี่ยมันจะตัดทิ้งค่ะท่านอาจารย์เราต้องระวังให้ดีเพราะฉะนั้นเราจะมาเลือกตรงนี้ค่ะ mark area to keep ก็หมายถึงว่า เลือกตรงพื้นที่ที่เราจะเก็บไว้นั่นเองค่ะเราก็คลิกที่ mark เนาะแล้วถ้าอาจารย์ก็ลากเลยค่ะถ้าอาจารย์อยากจะเก็บตรงไหนไว้ก็ระบายไปเลย นะคะ คือไม่อยากให้มันหายไปอ่ะ ตรงสีชมพูเนี้ยมันจะหายไปนะคะ เราก็ต้องเก็บให้ครบนะคะ โอ้นะถ้ากดผิดนะคะ อาจารย์กด Ctrl Z เนาะ เพื่อจะกลับมาใช้เครื่องมือต่อนะคะ เดี๋ยวแนนดูก่อนนะ อะไรที่แนนยังต้องการเก็บไว้ เนี่ยค่ะ เวลาเราไปโดนบางส่วนเนี่ย มันก็จะหายไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งระบาย มันก็เป็นข้อดีนะคะ ถ้าเราไม่ชำนาญโปรแกรมที่ยากกว่านี้ เราต้องการตัด background อะค่ะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ทำงานเร็วขึ้น ขอขยายนิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ ที่เป็นสีชมพูตรงนี้ เราไม่เอาอยู่แล้วนะคะ เราก็กด Keep Change ได้เลย เสร็จแล้วค่ะอาจารย์ ตอนนี้รูปนี้ก็ไม่มีข้างบนแล้ว สวยงามนะคะ พร้อมใช้งาน เอ๊ะ ตรงนี้เราหายไป ถ้าจะเห็นไหมกด Ctrl Z ก่อน ตรงนี้เราต้องไปเก็บอีกหน่อยนึงนะคะ โอเค ครบแล้วแหละ ตรงนี้อีกนิดนึง ครบไหม 1 2 3 4 โอเค ครบนะคะ Keep Change แล้วก็ย่อค่ะ ใช้งานอันเล็กๆตรงนี้นะคะ เอาโลโก้มจพกลับคืนมานะคะ แล้วก็ขยายตัวนี้นิดนึงนะคะ ถ้าจะอาจจะออกแบบการวางใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องวางเหมือนของแนนก็ได้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ค่ะโลโก้เราอยากให้ดูแบบมีเงามากขึ้นนะคะ เราก็อาจจะใส่เงาให้โลโก้ได้ เลือกที่ Shadow นะคะ แล้วเราก็เลือกตัวรูปแบบของเงาก่อนว่าเราอยากจะให้เงามันตกกระทบแบบไหนนะคะ นี่คือตรงกลางเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อยากจะโชว์โลโก้ให้เด่นๆก็ได้ ขยับไป ขยับแน่นออก หรือบางคนอาจจะแบบไว้ที่มุม แต่อย่าไว้มุมเยอะนะคะ เพราะว่าบนเนี้ยกับบนเนี้ย ข้างบนแถบด้านบนทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะมีเมนูเนาะ เราไม่ควรเอาอะไรใดๆเลยไปวางเยอะๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราโอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะ เราก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนั้นเติมเข้าไปเองนิดนึง เรียบร้อยนะคะ อุ้ยเหมือนวงกลมนี้เรายังไม่ได้ใส่เนาะตามแบบเลย ใส่นิดนึงค่ะอาจารย์ เราต้องใส่ให้ครบ มีแบบไหนต้องใส่ให้ครบค่ะ ออกแบบมาแล้ว เนาะ โอเค แต่เราอย่าลืมเปลี่ยนสีนะคะอาจารย์ รูปสีด้วย สีเหลืองทึบๆนะคะ เหลืองทึบค่ะ เหลืองทึบ เลือกที่ eyedropper นะคะ แล้วก็เลือกเหลืองทึบนะคะ เหมือนเราจะตาไม่ดี อันนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็เลือกที่ eyedropper แล้วก็เหลืองทึบเหมือนกันนะคะ โอเค เราอยากได้เหลืองอีก อันไหนไม่ใช้เราไว้ข้างนอกก่อนเนาะ จะได้ เผื่อเก็บไว้ใช้งานอื่น มองไม่เห็นก็ซูมค่ะอาจารย์ ซูมก็คือตัวนี้ค่ะ ย่อขยายตัวนี้ หรือกด Ctrl แล้วก็ scroll เมาส์ก็ได้เหมือนกัน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พอแล้วแนนจะเซฟแล้ว อะไรก็ตามที่อยู่นอก stage จะไม่ติดเข้าไป วิธีการทดสอบกด Ctrl P ค่ะ 1 ครั้ง อันนี้คือตัวอย่างเนาะ เรารู้สึกว่าโอ้โหมันที่มันกว้างจังเลย มันเริ่มห่าง ขยายนิดนึง โอเค Ctrl P อีกที อ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการบันทึกค่ะอาจารย์ เข้าไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Save as นั่นเองนะคะ เข้าไปที่ Save as จากนั้นนะคะ ค้นหาที่ที่เราจะต้องการเก็บค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี cover Google Classroom ตั้งอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ นามสกุลของไฟล์เราจะต้องเลือกเป็น 2 อย่างด้วยกันคือ 1 PNG หรือ JPEG นะคะ JPEG หรือ PNG เป็นไฟล์ตระกูลที่ทาง G Suite นะคะเขารองรับที่จะทำ cover หรือหน้าปกนั่นเองแนนเลือก PNG เนาะ นะคะ เสร็จแล้วก็กด save ได้เลยค่ะ เขาก็จะถามว่าเราต้องการจะบันทึกที่สไลด์ไหนที่เป็นรูปภาพเนี่ยค่ะ เราก็เลือกเป็น just this one ก็ได้ค่ะ แค่สไลด์นี้สไลด์เดียวเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่หน้าจอมีไฟล์นี้หรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น cover นะคะของ Google Classroom โอ้จะมีตรงนี้ติ่งมานิดนึงนะคะ เราต้องไปปรับเรื่องจริงแล้วอะ ไม่เป็นไรค่ะมาเปลี่ยน cover กันค่ะ ให้ท่านอาจารย์นะคะ มาที่ Google Sites ของตัวเองนะคะ แล้วก็คลิกที่เปลี่ยนรูปภาพค่ะ เลือกไปที่ Upload นะคะ เลือกไปที่ Upload จากนั้นนะคะ ค้นหาไฟล์ของตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะเลือกไฟล์ Google อ๋อ เมื่อกี้งั้นตั้งชื่อผิด ไปตั้งเป็น Classroom มันต้องเป็นอะไรนะ Google Sites Google Sites อุ๊ยลืมนะคะ เพลินมากcover Google Sites ก็ว่าสีส้มมันต้องเป็น Google Sites สิโอเค แล้วกด Open ค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ห้ามรีบกดดูเด็ดขาด เราต้องรอให้ตรงนี้ generate เสร็จก่อนนะคะท่านอาจารย์ เสร็จแล้วนะคะ กดที่ตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเรา ไม่ต้องการให้ มันมีข้อความข้างบนอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ข้างบนที่เนี่ยบอกว่าอย่าเอาอะไรไปใส่นะ เพราะว่ามันจะมีเมนูข้างบนนี้แหละค่ะ ก็เลยให้เว้นไว้นะคะ นี่คือบริเวณที่เป็น header ค่ะ หรือ cover เรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ยจะสังเกตเห็นว่านี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ การแสดงผลนะคะขึ้นอยู่กับขนาดจอด้วยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ในคลิปหน้านะคะท่านอาจารย์แนนจะพาไปทำ cover ตัวสุดท้ายแล้วค่ะในของ G Suite เนี่ยด้วย PowerPoint นะคะ ก็คือเจ้า Google Form นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ